สวัสดีค่ะคุณตานวล
สวัสดีครับหนู
หนูขอชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อยค่ะ
นายนวลเลิศธัญญาครับ
วันนี้จะมาถามว่าคุณตานวลชอบนโยบายของ
อบต.ท่าช้างไหม
ใช่ค่ะ
ก็ชอบในบางเรื่องนะ อย่างเก็บขยะ อะไรพวกนี้ให้ความร่วมมือดีแล้วก็คือหมายความว่ามีคนมาร่วมมือกันหลายคนในขบวนการของ อะไรอะ ท่าช้างเนี่ย อบต.
ของอบตอบต
ท่าช้างเนี่ย แต่ส่วนที่ไม่ดีเนี่ยมันก็มีเยอะ
ค่ะ
อย่างว่าถนนหนทางก็บางครั้งนี่ มีส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมก็รู้สึกจะแก้ไขช้าไปหน่อยนึง
ค่ะ
อย่างบ้านบางครั้ง ในบ้าน ที่สกปรก รกรุงรังและโดยเฉพาะตอนนี้ขออภัยที่พูดย้อนไปย้อนมา ในบางครั้งเนี่ยขยะนี่กองเต็มเลย แล้วเดี๋ยวนี้ก็เช่นกันขณะที่กำลังพูดนี่ โอ้โห
ยังเต็มเลย
ขยะทิ้งกันนอกถังนอกอะไรเนี่ยอยากจะให้ใครสักคนที่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะทำให้มันเด็ดขาดหรือยังไงเรียกประชุมชาวบ้านหรือยังไง ว่าควรจะทำยังไงกัน มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไงเพราะมันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อะ ไฟทางก็อยู่ในประมาณที่ 70% นะก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้ามันจะมาเพิ่มเติมก็ดี
โอเคค่ะ วันนี้สัมภาษณ์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ